ถึงเวลา upsize เปลี่ยนพวงของเดิมให้ใหญ่ขึ้น พวงกลมลูดลื่น ใหญ่ขึ้นใกล้เคียงรถจริงขึ้นมาอีกหน่อย ถ้าคุณกำลังสนใจอยู่มาครับมาดูไปด้วยกันฮะ อีกหนึ่ง Ecosystem Official จาก Moza ครับ กับเจ้า mod พวงมาลัยตัวนี้นะครับ ที่เขาออกแบบมาเพื่อให้เราสามารถที่จะย้ายสลับร่างหน้าตาด้วยตัวท่านเองง่ายๆ ได้ด้วยการไขน็อตเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นครับ เปลี่ยนให้พวงเล็กแบบนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งฮะ mod ตัวนี้นอกจากจะไซส์ใหญ่ขึ้น พูดแบบกลมๆก็ใหญ่ขึ้นมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นอกจากนั้นก็คือเพื่อนๆก็จะได้ความกลมที่สมบูรณ์ครับ เนื่องจากตัวแถมใน bundle นั้นจะมีการเฉือนวงกลมออกไปเล็กน้อยด้านล่างฮะทำให้คนที่อยากจะหมุนพวงแบบลื่นๆ หรือลูดตอนพวงมาลัยตีกลับ หรือจะไปในทางสาย drift อาจจะต้องหงุดหงิดใจเล็กน้อย เพราะว่ามือมันจะแบบโดนมุมตัดขัดความ smooth สักนิดหนึ่งทำไมไม่ทำกลมมาตั้งแต่ชุดเริ่มต้นนะ เปลี่ยนให้กลายมาเป็นความนุ่มนวลแบบเนียนไม้เนียนมือ ให้ feeling ที่ใกล้เคียงพวงมาลัยรถจริงยิ่งขึ้น นี่ฮะ ลองเอาไปเทียบกับซูเปอร์คาร์ที่บ้าน <laughs> เออ ก็ใกล้ขึ้นมาอีกหน่อย แต่ถ้าเทียบกับตัวเก่าแล้วเนี่ย มันก็อันกับเปียกเดียวเองฮะ วัสดุของเขาแทบไม่ต่างกันเลยครับ ทั้งตัวหนังรอบๆ ก็เป็นหนัง พี ยู ดำผิวด้านแบบเดียวกันเลยฮะ พอเป็นของใหม่มันก็จะดูดำด้านๆกว่า แต่ตัวโน้นเริ่มเก่า เริ่มออกไปทางเงาซะแล้วฮะ แอบบอกนิดนึงครับว่าใครที่ใช้งานแล้วมือเหงื่อเยอะๆเนี่ย ใช้งานไปสักปีสองปีต้องเริ่มระวังน้องเขาหน่อยนะฮะ เพราะว่าหนังมันก็จะเริ่มเสื่อมแล้วแหละ ตัวเก่าผมนี่ใช้มานานแล้ว มันมีจังหวะที่ผมย้ายของไปมาแล้วเล็บไปจิกโดนข้างๆเข้า โอ้โห หนังเปิดเลยฮะ งานเย็บก็ไม่ต่างกันครับ แนวเส้นด้ายเป็นลายเดียวกันเลย มีการทะแยงมุมแบบข้ามไปข้ามมา แต่จะมีความถ่างของเส้นด้ายมากขึ้นฮะ ด้านหน้าเนียนสวย มีแถบ center เป็นสีเหลือง เห็นใครเล่นที่ไหนแยกออกง่ายๆ มองตรงนี้เลยนะครับ รู้ทันทีว่าเขาใช้ mod อยู่หรือเปล่า เพราะถ้าเป็น mod จะเป็นสีเหลือง ตัวเก่าจะเป็นสีขาวครับ ด้านหน้าช่วงมือจับ ตรงนิ้วโป้งนี้จะไม่เห็นรอยเย็บต่อใดๆแต่พอเราหันกลับมาด้านหลังก็จะพบว่าเหมือนช่วงการผลิตเขาจะพับตัวหนังเนี่ยวกกลับมาประกบกันตรงนี้ มันก็จะเป็นรอยต่อสักหน่อยนะครับ ซึ่งก็ทำให้ผมเองกังวลไปว่าในอนาคตถ้าถึงเวลาที่มันจะเริ่มเสื่อม หรือเราเล่นหนักๆเนี่ยมันจะอ้าออกมาไหมนะ เอาตัวเก่ามาเทียบดูก็จะเห็นว่าตรงส่วนนี้ไม่มีรอยต่อเลยฮะ โซนตรงกลางตัวเป็นแผ่นอลูมิเนียมเย็นเจี๊ยบเมื่อเปิดแอร์วัสดุเดียวกันเลยฮะ ขอบงานคมๆเนียนเนียบหายห่วงซึ่งก็แน่นอนว่าเจาะรูต่างๆมาให้ตรงรูเก่าทั้งหมดเพื่อที่จะสามารถให้ผู้ใช้งานสลับร่างกันแบบง่ายๆ โดยการเปลี่ยนนั้นเริ่มต้นที่เอาน็อตด้านหลังออกก่อน มีทั้งหมด สาม จุดด้วยกันครับ ด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็ตรงข้างล่างนี่ ทีนี้กลับมาด้านหน้าฮะ เราจะไขน็อตทั้งหมด หก ตัวตรงช่วงกลางตรงนี้ครับ ค่อยๆไขนะ เพราะว่าน็อตยาวๆ ใจเย็นๆกันหน่อยนะฮะ เมื่อเราถอดออกทั้งหมดแล้วให้ทำมือจับท่านี้เอาไว้นะฮะ เอามือกดขอบด้านบนเอาไว้ฝั่งหนึ่ง แต่อีกฝั่งหนึ่งกดขอบด้านล่างเอาไว้แบบนี้ จากนั้นค่อยๆงัดขึ้นมาฮะ ขั้นตอนนี้ระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีสปริงอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง อย่าให้มันกระเร่งหายไปไหนเด็ดขาด ย้ำว่าอย่าให้หาย และตรงช่วงนี้เองครับ มันก็จะโคลงเคลงมากขึ้นด้วย เพราะว่าเราถอดน็อตที่ยึดกับตัวโครงคอไว้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนครับ ตอนนี้น้ำหนัก ใกล้เคียงกันเลยครับ แทบจะแยกไม่ออกเลย ทั้งที่อันนี้ใหญ่กว่านะ แต่ว่ามันเหมือนจะเท่ากันเลยอะ ทีนี้เราก็เอาม็อดมาทาบลงไปได้เลยครับ ค่อยๆวางนะครับ เดี๋ยวพลิก แล้วก็ขันน็อตหกตัวกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ แต่ในด้านหลังคู่มือบอกว่าให้ยึดน็อตกลับไปแค่สองตัว โดยที่ตัวล่างเนี่ยไม่ต้องใส่ แต่ผมกลับพบว่าเราไม่สามารถที่จะยึดน็อตสองตัวนี้กลับเข้าไปในรูเดิมตามคู่มือได้ เหมือนว่าตัวแผ่นก็ไม่ได้เจาะรูน็อตมาด้วย ซึ่งถ้าเทียบกับตัวเก่าก็จะเห็นว่าเขาเจาะรูเอาไว้ แต่สำหรับตัว mod นี้ได้ข้อมูลมาว่าเหมือนจะไม่ต้องใส่น็อตด้านหลังก็ได้ครับ ซึ่งผมลอง test ดูมันก็แน่นมากจากน็อตหกตัวด้านหน้าอยู่แล้วล่ะ มาถึงคิวของ Paddle Shift ครับ งานเขาเป็นอลูมิเนียมครับ ซึ่งผมตัดสินจากหน้าปกตอนเห็นภาพว่ามันคือพลาสติก แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ กลายเป็นว่าของจริงเออแข็งเลยนี่หว่า เท่าที่ลองจับระยะลองดูเนี่ย คือ Paddle Shift ของเขาจะไม่ติดก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าสังเกตนิ้วก็ยังเอื้อมถึงอย่างง่ายอยู่ หรือผมเองอาจจะเป็นคนมือใหญ่ด้วยครับ แต่สำหรับคนที่ยังอยากจะใส่อยู่นะครับ ผมพามาดูรายละเอียดตรงนี้ฮะ Paddle Shift ตัวนี้จะเอามาทาบลงไปด้านหลังแบบนี้ครับ เพื่อขยายให้กว้างขึ้น อาจจะมีคนสงสัยว่ามันไม่เลื่อนไปเลื่อนมาเหรอครับ ไม่เลยฮะ ถ้าเราลองพลิกมาดูด้านหน้า มองดีๆ เราจะเห็นว่าตรงนี้มีติ่งอยู่สองจุดที่เมื่อวางทาบเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะล็อกกอดตัวเล็กเอาไว้เลย และลงล็อกส่วนโค้งตรงนี้พอดี พอประกบเข้าไปแล้วยึดน็อตล็อกอีกหนึ่งตัวจากด้านนี้นะครับ ไขให้แน่นได้เลย อ่ะผมลองงัดให้ดูว่ามันจะเพเยอหรือเปล่า ก็จะเห็นว่ามันแนบกันสนิทเลยครับ แน่นหนาเลยฮะ กดไปก็ feel เหมือนกับไม่ได้เป็นการต่อตัวเพิ่มมาเลยฮะ อย่างกับเป็นชิ้นเดียวกันมาตั้งแต่แรกเลยฮะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วลองไปติดตั้งกันดู เอาความรู้สึกแรกก่อนเลยนะ อืม คือมันดูดีขึ้น ภาพรวมมันดูจริงจังขึ้น ไม่เขินเพื่อนละฮะ เคยโดนเซลไง เพื่อนมาเล่นแล้วบอกว่าอันเล็กๆอย่างกับของเล่นนะอันนี้พอใกล้เคียงรถจริงมากขึ้นนี่ แต่ถ้าจะเอาให้เนียนเนี่ยไปตัว อาร์ เอส วี ทู เลยฮะ อันนั้นหล่อจัด ด้วยความที่มันเป็นพวงกลมเต็มวงด้วยมั้งครับ แล้วก็ใหญ่ขึ้น มันก็เลยดูมีความเป็นพวงรถจริงมากขึ้น feel ตอนเล่นมันแบบ ผมรู้สึกว่าชอบมากกว่าตัวเก่าเลยอ่ะ อินขึ้น ดูไม่เป็นของเล่นนะฮะ รถเอฟเฟกต์ล่ะ เอฟเฟกต์ที่ได้เหมือนเดิมไหม ถ้าเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ ส่วนตัวนะผมคิดว่าพวกเอฟเฟกต์ noise เล็กๆอะครับ มันรู้สึกว่าแรงเล็กๆเนี่ยมันส่งมาถึงมือน้อยลง แต่แบบน้อยลงไปนิดเดียวนะ เพราะพวงมันใหญ่ขึ้นแถวๆแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ส่วนเอฟเฟกต์ลูกใหญ่ๆมันก็โอเคอยู่แล้ว เรายังรับรู้อยู่ ถ้ายิ่งใช้ อาร์ ห้า อยู่ มันส่ง Force Feedback ดันมาได้อยู่แล้วฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆลองเปลี่ยนไปใช้ mod นอกค่ายวง สิบสาม นิ้วดู ก็อาจจะรับรู้สึกถึง noise effect ที่ลดลงชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ครับ เพราะว่า สิบสาม วงมันใหญ่ขึ้นเท่ากับว่าเราเริ่มห่างจากจุดศูนย์กลางมากขึ้น เอาเป็นว่าตัวนี้ detail Force Feedback เล็กๆ ยังรู้สึกถึงมืออยู่ไม่ได้ต่างกับของเก่าชัดขนาดนั้นฮะ พอเอาไปขับกับพวกรถแข่งก็อาจจะรู้สึกเมื่อยมือขึ้นเล็กน้อยนิดนึงตอนช่วงเลี้ยวนะ แต่แหมพอมันกลมสมบูรณ์แล้วมันยิ่ง feel สมจริงฮะ แต่ถ้าให้ดีเนี่ย Moza น่าจะทำตัวเริ่มต้นมาเป็น สิบสาม ซะเลยน่าจะจบกว่าเนาะ คุ้มค่าไหมที่จะเปลี่ยน ถ้าได้มาในช่วงราคาเทศกาลเนี่ยผมว่าคนงบน้อยเราเข้าใจกันดีครับ ก็อยากจะแนะนำให้ลองเปลี่ยน มันได้ความสมจริง Immersive ในตอนเล่นมากขึ้นมาอีกหน่อยครับ และที่สำคัญนะสำหรับตัวผมเนี่ยผมว่ามันมีผลต่อทางจิตใจเราด้วยนะครับ เพราะว่ามันดูมั่นใจมากขึ้น มันดูมีหน้าตาของใช้ที่เออดูดีขึ้นด้วยนะฮะดูจริงจังขึ้น ไม่ได้ดูเป็นของเล่นน่ะ แล้วมันก็อยู่ในช่วงราคาที่ก็ไม่ได้เจ็บตัวเกินไปครับ ยิ่งถ้าซื้อมือสองพันต้นๆเนี่ยก็พอมีให้เห็นนะ ใครเจอก็รีบคว้าไว้เลยฮะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนอยากอัปเกรดพวงมาลัยในงบจำกัดเลือกตัวนี้ได้เลย สลับเปลี่ยนหน้าแบบง่ายๆ และได้ใช้ปุ่มเดิมกับทุกอย่างอีกด้วย จะมีติดใจก็แค่เรื่องเดียว คือไซส์ สิบสอง ทำไมไม่ สิบสาม วะ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าไป สิบสาม ก็ต้องไปนอกค่าย แล้วก็ต้องเพิ่มเงินไปอีก ตัวนี้ก็จะไซส์ตรงกลาง แล้วก็ไม่เจ็บตัวเท่าไหร่ ก็พอจะหักลบความรู้สึกนี้กันไปได้ แต่ถ้าไม่เอาตัวนี้ล่ะ สำหรับคนที่บอกว่าพี่ครับ ผมอยากไปต่อสายพวงกลม Moza ถ้ามากกว่านี้ไปตัวไหน นี่ฮะ Ecosystem Level ถัดไปจะเป็นตัว ซี เอส พี วี ทู พี ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทมีทอน ตัวถัดมา อาร์ เอส วี ทู หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถ้าคุณพี่กระโดดจากงบ สองพัน มาถึงหมื่นกว่าได้เนี่ย เอาตัวนี้ไปเลยครับ เพราะตัวจริงเขาหล่อมาก และสุดท้ายพวงกลมแบบ Side Story เปลี่ยนกันไปเลยครับ ขับ Truck Simulator บ้างก็เป็น ที เอส ดับเบิลยู Truck Wheel งบ หนึ่งหมื่นสองพัน เช่นกันครับ ราคาใกล้กันหมดเลย ใครไหวตัวไหนตัดสินใจกันดูครับ ไปซื้อได้ที่ร้านผู้ใหญ่ใจดีของผม Simple Sim Racing เลยครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เข้าไป add ใส่ตะกร้ารอเทศกาลไว้เลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าวันเทศกาลร้านนี้ลดจัดเต็ม มีทั้งโค้ดร้านบวกกับโค้ดลดแพลตฟอร์ม ลดลงไปอีกเยอะเลยฮะ แอบบอกโพยครับ วันเลขซ้ำครับ วันเลขซ้ำ ไม่ต้องแพงงบสูงอย่างใครเขาก็เลือกเอาเท่าที่งบเราซื้อไหวครับ ส่วนผมเองก็คงจะอยู่กับน้อง mod ตัวนี้ไปอีกสักพักใหญ่ๆ เอาไว้มีงบเมื่อไหร่ก็คงจะได้ไปสู่ขอรุ่นพี่อย่างแน่นอนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีของเล่นอะไรดีๆมาอีก เดี๋ยวมาแนะนำให้เหมือนเดิมนะครับผม สวัสดีครับ ไม่ต้องกดไลค์หรอก แค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้ว ขอบคุณนะ